อืม
ส่งขอหน่อยการส่งขอหน่อยเขาบอกเพื่อนแล้ว
เฮ้ยพาโบพาโบพาโบ พาโบ
สวย
พาโบ พาโบว่ะพาโบ
เสมอตัวพี่เสมอตัวเสมอตัว
พาโบดิ เข้ามึงฟังมึงฟัง
ครบก่อน
เกียร์วินจะดีอะไรอยู่
ข้างเลย
ยิงสวนปืนได้ป่ะมึงยิงสวนปืนได้ป่ะ
อะไรอะไรอะไรมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ เข้ามาเข้ามาสักพักก็รู้จักกันหมดอ่ะเอาเข้ามาผมก็ใส่เลยนะ เข้ามาผมใส่เลยเข้ามาผมใส่เลย
ย่อไว้
แรงหน้าเอา
จะมาแล้วนะจะมา
เขาเข้ามาไม่ได้หรอก
อยากขยับเยอะ
เขาเข้าแล้วเต็มตัวเต็มตัวเขาจะเข้าแล้ว
เอาอีกเยอะ
ปืนพี่เนยอยู่ไหนพี่เนยยิงกดตำรวจได้ปะ
ฟังนะเขาเข้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาล่อเขาล่อเขาล่อ
ตัวนึง
เขาแย่เขาแย่
เข้ามาเข้ามา
อย่าออกนะอย่าออก
เข้ามาล่อคนนึงเว้ย
หลบข้างหลังก่อน
ไม่ต้องรีบ
รอเขาเข้าข้างหลังเข้ามาเลยรอเขาข้างหลังเฮ้ยมึงชี้กำแพงไว้ดิข้างหน้าไอ้วิ่งวิ่งทำที่อะไรเนี่ย
วิ่งหลบกำแพงครับพี่
ไอ้เหี้ยมันยิงกูเรื่อยๆแล้ว
วิ่งไว้วิ่งไว้วิ่งไว้
อย่าวิ่งเยอะนะอย่าวิ่งเยอะ
อย่าวิ่งกันเยอะ วิ่งไว้ครับวิ่งไว้
เขาเซ็ตของเขาเข้าแล้วนะเขาเซ็ตของเขาเข้าแล้ว
เชี่ยกูยิงโดนได้ไงวะ
ขวามีขวามี
เดี๋ยววิ
เอาดิ
รอเขาข้างหลังรอเขาข้างหลัง
โอ้โห โอ้โหตำรวจอย่างเยอะ
เล่นเล่นเล่นเอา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 
เอาดิเอาดิเอาดิชนตำรวจนะอย่า
เยอะเยอะช่วยเยอะช่วยเยอะ
ขัดให้ขัดให้เล่นไป
ขัดให้เล่นไปขัดให้เล่นไปเหรอ
วิ่งเราตบเขาวิ่งเรา
ขัดให้เล่นไปขัดให้เล่นไป
ตำรวจด้วยนะ
ใครล้มพูดใครล้มพูด
ไม่เคย
เอาตัวศพดิตัวศพดิ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวเป็นวับวับวะ ตัวเป็นวับวับตัวเป็นวับวับ สู้หน่อยเว้ย โอ้ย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 
ดีกูหมดนะเอดีกูหมดแล้วนะ
โอ้
เอดีกูหมดแล้วนะ
โอ้ย
ตำรวจชุบเพื่อนตำรวจชุบเพื่อนหน่อยตำรวจชุบเพื่อนหน่อย
ตำรวจชุบเพื่อนเหรอ
ชุบ นครหน่อยชุบนครหน่อยไม่ออกไปนะไม่ออกไป
ชุบเพื่อนตรงหัวมุมซ้ายมือนะ
ชุบเพื่อนเยอะๆตำรวจชุบเพื่อนเยอะ
มองกว้างมองกว้างนาย sixty nine มองกว้าง ตำรวจข้างนอกเขามีอยู่สองคนถือปืน เอชุบพี่นครเอชุบพี่นคร
ชุบเพื่อนเยอะตำรวจชุบเพื่อนเยอะ
เขาลวงเข้ามาเยอะ ตรงนี้เขาชุบปีหนึ่งคนขอปากได้ไหมข้างหลังไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนตีไปเลยพี่ตีไปเลยตีเท่าที่ตีได้ เขามาป่าเราศพเขามาป่าเราศพ
เพื่อนเยอะตำรวจชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ
ชุบเพื่อนเลยมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนทุกคน
ชุบเพื่อนเยอะ
ตรงนี้
ชุบเพื่อนเยอะ
ไอ้เชี่ยไม่โดนว่ะไอ้สัส
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
อันนี้เขายิงลง
ปั๊มไปซินพี่โตปั๊มได้ปั๊มเลย
ปืนเราอยู่ไหนปืนยิงสวนหน่อย
ชุบนครที่นครตายอ่ะ
ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ
ล้มล้มล้ม
ล้มล้ม ปืนเขายืนค้ำอยู่ซ้ายขวา
สวย
หนึ่งข้างในหนึ่ง
ค่อยๆเล่นไปตรงนี้เลยมึงชุบเพื่อนมึงไล่ชุบเพื่อนดิ
เขาเกิดเขาจะเอาศพเพื่อนดีเพื่อนจะได้เยอะ
เจ้าศพเหรอเขาเจ้าศพเหรอ ไม้ตียากมากเลยพอมีอันเนี้ย
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ตายไม่ตายล้มเฉยล้มเฉย
ใครล้มพูดใครล้ม
เพื่อนด้วย
ตีได้
ล้ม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 
ผมยิงล้ม
สักมาสักมาพี่อาจจะเจอสักมานานแล้ว เชี่ยขวานน่าจะมันหวานเนี้ย
เขาปาดออกไปเยอะมากเขาปาดไปเยอะมาก
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อนโฟกัสเพื่อน
อย่าลืมเพื่อนอย่าลืมเพื่อนอย่าลืมเพื่อน
อืม อืม อืม
ศพเขาหน่อยการศพเขาหน่อยเขาเพื่อนแล้ว
เฮ้ยพาโบพาโบพาโบ พาโบ
สวย
พาโบ พาโบว่ะพาโบ
เสมอตัวพี่เสมอตัวเสมอตัว
พาโบดิเอาพาโบดิ
เอาพาโบดิเอาพาโบดิ พาโบไปช่วยว่ะไอ้เชี่ยเอ้ย
คุยเยอะๆคุยเยอะๆ
ไอ้เชี่ยพาโบ พาโบพาโบเล่นกูแล้วพาโบเล่นกูแล้ว พาโบเล่นกูแล้ว
ใครล้มบอกใครล้มบอก
พาโบเล่นกูแล้ว พาโบเล่นกูแล้วพาโบเจอผมแล้วพาโบ
ประตูก่อนหน้าประตูอันตรายเกินหน้าประตูอันตรายมากออกจากหน้าประตูออกจากหน้าประตู
เข้ามาเล่นข้างในนี้เข้ามาเล่นข้างใน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมีไปเล่นข้างในมีไปเล่นข้างใน มีไปเล่นข้างในหน่อย
โอ้โหเชี่ย
ตีถ้าตีตายเห็นไว้แค่ข้างในเนี่ย เพื่อนเราโดนซ้ำทางขวา
โอ้โหโดนยิงเรื่อยๆเลยว่ะ เออ
เอล้มเอล้มพี่รัก
เออโอ้โหโดนเลยเฮ้ย
24เกิดอ่ะ24เขาศพแล้วนะเรา24
โอ้ยเฮียกูโดนยิงเรื่อยๆเลยเฮ้ยมึงยิงมึงยิงมึงยิงโบโบ โบไลพอยต์
มึงเห็นไหม24ชุบอยู่มุม
โอ้โห อืม
เออเข้ามา
อืม
ตายเด้งเว้ยให้ตายเด้งให้ตายเด้ง
อืม
ไว้โอเคสวยสวยสวย
หน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เออ
เพื่อนใหญ่เขา
ทำไมตำรวจหมดแล้ว
เอ้ย
ข้างในหมดแล้วตีตำรวจ
ตำรวจ ศพสีม่วงออกไปด้วย
ศพสีม่วงเหรอ
เรากักเรากักเรากัก เรากักคือเรากักคือเราตก
ยังกักคืนเอาศพอะไรล่ะกักคืนเอาศพอะไรอ้าวอ้าวเอากักคืนเอาศพ มึงกักคืนเอาศพเหรอ ปืนเหรอปืนเหรอ ปืนเหรอ ปืนเหรอ โอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยมันว่ะมันว่ะมันว่ะ
เอาศพไปให้หมดไอ้ดาวข้างหลัง
สนุกว่ะ สนุกว่ะปืนมันไม่ไหวไอ้เชี่ยมันต้องปล่อยเข้ามา
งูมันออกมา
กักศพกักศพ ไอ้เชี่ยเอ้ยโดนมาแล้ว ไอ้เชี่ยโดนเอาออกมา แต่เรา15 คนอ่ะมันไม่ไหวหรอก แต่ก็ถือว่าตำรวจแล้ว มีปืนไม่ไหวว่ะปืนเยอะจริง
วิ่งออกไปให้หมดแล้วเอาไปทำคดีให้เรียบร้อยชุบเลย
เสียงแหบแล้วเสียงแหบแล้ว พาโบเดี๋ยวดูพาโบ พาโบดูพาโบ พาโบดูพาโบสนุกว่ะเหี้ยโดนบอสแทงว่ะตำรวจเยอะมาก จ่าจ้ามา แหม กี่นาทีวะเมื่อกี้ มีเปล่าวะมีข้างนอกอุ้มที สนุกกว่า